ค่ะ มื้อนี้ก็มาคือเก่า <laughs> มาคือเก่าหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้มื้อรับเงินเด้อค่ะมื้อนี้แต่ว่าก็คนหลายคือเก่า ตอนไปเฮ็ดพร้อมเพย์นั่นก็หลายบัดนี้มารับเงินก็หลายคือเก่าค่ะพี่น้อง เงินหมื่นก็ไผก็อยากได้เนาะค่ะเนาะ คนรากหญ้าจั่งหมู่เฮานี่มันก็ต้องเบิกไปใช้เด้ค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบัตรค่ะเพิ่นเฮ็ดอันแบบแต่สมุดบัญชีซื่อๆก็ต้องมากดเอามาต้องมาอันเบิกเนาะมันก็เลยคิวยาว คิวฮอดอัน มื้อนี้ที่มันสิฮอดอัน500-600ประมาณมันสิถึงพันพู้นตินี่ แต่ละตนเนาะค่ะเนาะโอ๊ย บ่คือผู้เพิ่นรวยเด้อผู้เพิ่นรวยเพิ่นบ่ได้มาคิดยากนำหมู่เรา มีเงินเท่าใดหมู่เราก็ได้กดออกไปใช้ อยากปรับสมุด อยากปรับ หลายเดะค่ะล้นออกมาอยู่ข้างนอกพี้ก็หลายหลาย หม้องนี้ก็หลายคือกันค่ะ มากดอันนี้เทิงมากดเทิงปรับสมุดก็หลายหลายค่ะ หลายคือเก่าหม้องใดก็หลายคันว่าเงินน้อและตน ก็เลยตนผู้เราชาวอั่น อีสานเราแท้ นี่บัตรผู้ใดมีบัตรก็มากดตู้ก็แน่นคือเก่าค่ะกดตู้ก็แน่นคือเก่า แต่ว่าไปปรับแต่สมุด ปรับแต่สมุดก็นะปรับสมุดก็อั่งอยู่ค่ะ ปรับสมุดไปข้างพี่ติ ก็ต่อคือกันติปรับก็ได้ นึกว่าแม่นอันซุมกดซุมหนึ่งกันเด้
อันนั้นมองกด อันนี้มอง
อันนั้นกดเอา อันนี้ไปปรับ
ก็ค่ะว่าสิปรับมันละ โอ้ ผู้ใดกดมันอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
อ๋อ ปรับไว้ซะเกิน กดจั่งมากดเถาะ เพิ่นบ่ได้เอาคืนบ่แม่นบ่ เพิ่นให้ใส่สมุดเฮาแล้วเนาะ
มันเข้าสมุดเฮาแล้ว
แต่ว่า
เอามื้อใดก็ได้
ผู้เฒ่าบางคนก็เจ้าบ่เข้าใจ เจ้าย้านแต่คันเจ้าเอาคืน
ขอตามันเข้า
ผู้เฒ่าบ่เข้าใจ
แล้วนี่เนาะ คือเฮ็ดจั่งใด
แม่น แม่น มันจะบ่ได้กำหนดว่าเดือนหนึ่งแม่นเนาะ เออ ผู้เฒ่าก็เลยบ่เข้าใจ เป็นแต่ละตนหม่องนี้นะ
มันเข้าหรือบ่เข้าซั่น
จั่งว่า แม่น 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 ว่ามื้อนี้แม่นบ่ของหมู่เฮา
แต่ว่าเช็คเบิ่งในโทรศัพท์นั่น มันก็
เข้าอยู่แม่นบ่
สำเร็จแล้วล่ะ โอ้ แต่ว่าเฮาก็อยากมาปรับ
ก็อยากให้มันปรับใส่สมุดเฮาไว้ แม่น แม่น เพื่อความมั่นใจ
มันเป็นของเฮาแล้วมันก็ยาก
จั่งว่าผู้ลางคนคันเจ้าว่าจักเข้าหรือบ่เข้า เจ้าก็สิเข้าไปเบิ่งในพุ้น
เออ
ผู้เฒ่า นี่ คิดว่า เออ เออ
เอาไปคุณคือเก่าก็สิไปปรับคุณมา
แล้วคุณอย่าไปปรับต่อตา มันสูดีปรับ